ห้ามเด็ดขาด 5 คำอธิษฐานต้องห้าม อย่าขอพรแบบนี้ จะกลับกลายเป็นภัยต่อตัวเราเองค่ะ อย่าขอพรแบบนี้ ห้ามเด็ดขาด 5 คำอธิษฐานต้องห้าม อย่าขอพรแบบนี้ จะกลับกลายเป็นภัย เข้าตัวเอง วันนี้นำเสนอเรื่อง ห้ามเด็ดขาด 5 คำอธิษฐานต้องห้าม อย่าขอพรแบบนี้ จะกลับกลายเป็นภัย ต่อตัวเอง ต่อตัวเราเองค่ะ คำอธิษฐานต้องห้าม อย่าขอพรแบบนี้ จะกลับกลายเป็นภัย ต่อตัวเอง เชื่อได้เลยค่ะว่า คนไทยส่วนใหญ่ เวลาไหว้พระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็มักจะขอพร เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตตัวเอง ทั้งขอให้มีความสุข ขอให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า รวมไปถึงเรื่องต่างๆ แม้กระทั่งความรัก โชคลาภ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่ทันได้รู้ ว่าการขอพรในบางสิ่งอาจส่งผลลบมากกว่าผลดี และความเป็นจริงแล้วก็มีคำอธิษฐานที่ต้องห้ามด้วย ที่ไม่ควรเอ่ยออกมา เพราะอาจส่งผลเสียกับชีวิตของตัวเองได้ อย่างคาดไม่ถึง มีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 คำอธิษฐานต้องห้าม ข้อที่ 1 ขอให้เป็นคู่กันทุกภพทุกชาติ หลายคนเวลามีความรักที่สมหวัง มีความสุขไปด้วยกันได้ดี มีความผูกพันกับคู่รัก ก็มักอยากจะให้เขาอยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าภพชาติไหนๆ จึงอธิษฐานจิต ขอให้ได้เกิดมาเป็นคู่กันอีก ทุกชาติไป การอธิษฐานอย่างนี้ มีโอกาสจะได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยสวยงาม อย่างที่จินตนาการเอาไว้ค่ะ เช่น ในชาติต่อไป เรากับเขาอาจเกิดมานับถือคนละศาสนากัน และมีศรัทธาสูงในศาสนาของตน แต่ด้วยผลของคำอธิษฐานก็จะบีบคั้นให้คนทางคู่ต้องมารักกัน แต่งงานกัน สุดท้ายก็อาจกลายเป็นความทุกข์ เพราะความแตกต่างทางศาสนามักนำพามาซึ่งความไม่ลงรอยกันค่ะ หรือถ้าเรากับเขาเกิดมามีเพศเดียวกัน ในถิ่นที่สังคมไม่ยอมรับ เรื่องนี้ก็จะทำให้เกิดรักรวมเพศที่ต้องคอยแต่หลบหลบซ่อนๆ และมีความทรมานเป็นอย่างยิ่งค่ะ ข้อ 2 คำอธิษฐานต้องห้าม ข้อที่ 2 อย่าให้เจอกันอีกเลย เวลาที่เราโกรธเกลียดใครบางคน คนส่วนหนึ่งมักจะอธิษฐานแบบนี้ ซึ่งก็เป็นการอธิษฐานที่ตั้งอยู่บนจิตที่มีโทสะแฝงอยู่ หรือพูดได้ว่าเป็นจิตที่ผูกความโกรธเอาไว้ ซึ่งจะไม่ได้ทำให้เราห่างไกลจากคนคนนั้น แต่ตรงกันข้าม จิตแบบนั้นจะยิ่งทำให้เราผูกติดกับเขา และมีโอกาสพบเจอเขาในชาติต่อๆไปอีกหลายชาติ และด้วยจิตที่ผูกโกรธนั้น ก็จะทำให้ในชาติอื่น เราจะเป็นฝ่ายทำไม่ดีกับเขา ทำให้เขาโกรธ ผูกอาฆาตกับเรา แล้วจะตามจองเวรกันไป ไม่รู้จักจบสิ้น ทางที่ดี โกรธเกลียดใคร ขอให้แผ่เมตตา ให้เขาจะดีกว่าค่ะ ข้อ 3 คำอธิษฐานต้องห้าม ข้อที่ 3 ขอให้มีคนรัก มีคนเมตตามากๆ คำอธิษฐานนี้ฟังดูเผินๆ เหมือนจะดี แต่ความจริงแล้ว คำอธิษฐานแบบนี้สามารถส่งผลให้เรามีคนรัก คนเมตตา และพยายามทำดีกับเรา หลายคนมากเกินไป จนอาจทำให้เราไขว้เขว หรือทำให้คู่รักของเราไม่พึงพอใจ ซึ่งจะทำให้ความรักที่ดีอยู่แล้ว พังทลายลงได้ หรือถ้าเรากับเขามาเจอกันในตอนที่ต่างคนก็ต่างมีคู่ครองอยู่แล้ว คำอธิษฐานที่เคยตั้งเอาไว้ ก็จะส่งผลให้หักห้ามใจไม่ได้ แล้วกลายเป็นชู้รักที่ทำบาปและทำลายครอบครัวของทั้งสองฝ่ายค่ะ ข้อ 4 คำอธิษฐานต้องห้าม ข้อที่ 4 คือ ขอให้ศัตรูพ่ายแพ้และพินาศ คำอธิษฐานแบบนี้ตั้งอยู่บนจิตที่มีความโกรธ อาฆาต อยากให้ผู้อื่นฉิบหาย ล่มจม ถือเป็นจิตอกุศล เราจะได้บาปจากการมีความคิดดังกล่าว และการอธิษฐานเช่นนี้ไม่ต่างจากการสาปแช่งผู้อื่น ซึ่งจะส่งผลให้เราเป็นคนพ่ายแพ้และพินาศเสียเองค่ะ ข้อ 5 คำอธิษฐานต้องห้าม ข้อที่ 5 คือ ขอให้ทำอะไรก็ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ แม้ความสำเร็จและความร่ำรวยจะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา แต่การอธิษฐานขอให้ร่ำรวย โดยไม่กล่าวให้ครอบคลุม อาจทำให้เราหลงผิดไปทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย หรืออาชีพที่ได้บาป แล้วคำอธิษฐานนั้นก็ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จอย่างมากมายในอาชีพที่ผิดกฎหมาย ทำให้เราได้รับบาปมากมายมหาศาล อย่างเช่น มหาเศรษฐีบางคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่ได้บาป เพราะเขามีบุญ แต่เลือกอาชีพผิดค่ะ ฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ก่อนที่เราจะอธิษฐานอะไร ลองใช้สติ พิจารณาให้ดีก่อนเสมอ ลองคิดให้รอบคอบ รอบด้านว่าคำอธิษฐานของเราจะย้อนมาทำร้ายตัวเองได้หรือไม่ และไม่ว่าจะอธิษฐานอะไรไว้ อย่าลืมตั้งใจลงมือทำกันด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม คำอธิษฐานเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจเราสงบ มีสติ แต่ความจริงแล้ว คือชีวิตต้องเดินต่อไปด้วยตัวเอง หากอยากให้ชีวิตดี ก็ต้องหมั่นทำความดี หากอยากรวย ก็ต้องขยัน ทำงานที่สุจริต หากอยากมีความสุขกับชีวิตคู่ ก็ต้องมีสติในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ และขอแนะนำทุกท่าน วิธีขอพรที่ถูกต้อง อธิษฐานคำเดียว ได้ครบหมดทุกอย่าง โดยหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ขอพรแค่สั้นๆ อธิษฐานคำเดียว แต่ได้ครบหมดทุกอย่าง เป็นธรรมดาที่เวลาเราเข้าวัดทำบุญ ขอคำอธิษฐานนั้น เราจะขอสิ่งต่างๆ ขอในเรื่องที่เราอยากได้ อยากมี เช่น ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีความรักที่ดี ขอให้ได้งานดีๆทำ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ความจริงแล้ว มีคำอธิษฐานที่ง่ายๆสั้นๆ และเป็นประโยชน์ ครบถ้วนกว่านั้นมากค่ะ โดยหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ท่านเคยสอนเทคนิคในเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ เพราะคำว่าความดีครอบคลุมทั้งหมด ทั้งร่ำรวย สุขภาพดี มียศถาบรรดาศักดิ์ มีคนรัก และเมตตา ส่วนไม่มีความทุกข์ นั้นก็หมายถึงการตัดสิ่งไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู และที่สำคัญคือการพบแต่ความดีนั้นสำคัญมากตรงที่ว่า เพราะถึงแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นก็อาจถูกนำไปเล่นพนัน ไปซื้อยาเสพติด สุดท้ายก็พาไปนรกนั่นเองค่ะ หรือแม้จะมียศมีตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติ สุดท้ายก็มีนรกเป็นที่ไปค่ะ หรือแม้จะมีคนรัก คนเมตตา แต่ถ้าเราเป็นคนไม่ดี เป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก หลอกคนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และพากันไปลงนรกกันทั้งหมู่ค่ะ การขอให้พบความดี จึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด และผู้ที่จะพบกับความดีได้ ก็ต้องมีปัญญาพอ ที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นไร เมื่อเรามีปัญญา แม้จะเกิดมายากจน ก็สามารถใช้ปัญญา สร้างเนื้อสร้างตัว จนร่ำรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็สามารถใช้ปัญญาทำงานจนมีตำแหน่งใหญ่โตได้ไม่ยาก หรือแม้จะเกิดมา ไม่มีใครรัก แต่ถ้าหากมีปัญญา รู้จักพูดจา ก็จะกลายเป็นที่รักของคนอื่นได้ และที่สำคัญคือ เมื่อมีปัญญาก็รู้เองว่า ความชั่วไม่มีประโยชน์ และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์ และควรทำ เมื่อทำความดีแล้ว ก็จะเป็นผู้มีความสุข ทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ไกล ก็มีความสุขค่ะ ฉะนั้นเวลาทำบุญครั้งใด ก็ให้อธิษฐานง่ายๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นี่คือความรู้สาระดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ สาธุค่ะ ขอนอบน้อมก้มกราบ พระคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ กราบกราบกราบ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ